เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ดับเบิลยู ไอ เอส ที อาร์ ที ยู บี อี อีกเช่นเคยนะฮะเย้วู้ครับผมและในวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวแล้วก็ unbox ของกันอีกแล้วและในวันนี้เนี่ยผมก็จะมา unbox แล้วก็รีวิวในเรื่องของตัว Microphone นะครับผมจากทางค่ายนี่เลยฮะ FIFINE Technology นะครับผมก็เป็นค่ายจากทางประเทศจีนนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวไมค์ของค่ายนี้เนี่ยก็ตีตลาดโลกได้เลยนะครับผมเสียงคุณภาพมากๆมาเดี๋ยวเรามาดูภายนอกของกล่องกันดีกว่านะฮะทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น contact นะฮะสำหรับการติดต่ออะไรต่างๆก็จะอยู่นี่เลยนะครับผมหมุนอีกก็เป็นเทปฮะตัดเรียบร้อยอันนี้จะเป็นนี่ฮะ Made in China เครื่องหมายรับรองอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับผมในเรื่องของประกันเนี่ยหนึ่งปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอันนี้ก็เทปเหมือนกันผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่ามันถูกหรือว่ามันแพงก็มันก็แล้วแต่คนนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ในราคากำลังดีเลยนะครับผมแล้วก็คุ้มมากๆด้วยในที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยนะฮะอยู่ในร้านเนี่ยอยู่ใน Shopee นะครับผมมาเปิดกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องอะไรกันมากนะครับผมเปิดมานะครับผมก็จะเจอกับอ่า user guide นะครับผมหรือว่าคู่มือการใช้งานทางด้านตัวสีดำเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น FIFINE K หกเจ็ดศูนย์ B นะฮะที่ผมได้มานั่นเองโอเคส่วนตัวสีเงินเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น FIFINE รุ่น เค หกเจ็ดศูนย์ ธรรมดาก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเขาจะเปลี่ยนชื่อรุ่นทำไมในเมื่อมันต่างแค่สีนะครับผมเปิดมาต่อมานี่ก็เป็นโฟมคุณภาพสุดยอดอันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับเชื่อมต่อนะครับผมอันนี้ก็จะสกรีนคำว่า FIFINE Technology อันนี้จะเป็นหัว USB Type A ไปยังหัว USB Type B USB A to USB B นะครับผมสำหรับเชื่อมต่อไมค์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะ device ต่างๆอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเป็นสกรูสำหรับแปลงในการต่อขาตั้งไมค์อะไรต่างๆนะฮะกับตัวไมค์ไปต่อขาตั้งไมค์แบบตั้งโต๊ะหรือว่าติดกับโต๊ะอะไรก็จะเป็นสกรูห้าส่วนแปดนิ้วนะครับผมไปสามส่วนแปดต่อมานี่ packaging อันนี้จะเป็นในส่วนของขาตั้งนะครับผมสามารถหมุนออกได้นะฮะนี่นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแข็งแรงทนทานมากหนักพอสมควรนะเป็นสามส่วนถอดแยกกันได้เดี๋ยวผมโยนให้ดูว่ามันดังแค่ไหนโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะคงไม่พังง่ายๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฐานนะครับสำหรับตั้งไมค์นะเรียกว่าเอาแทนดัมเบลได้เลยมันหนักพอสมควรนะน่าจะประมาณหนึ่ง หนึ่งโลน่าจะถึงนะครับผมมันหนักหนักกว่ามือถืออีกนะฮะเรียกว่าเป็นเหล็กได้เลยนะฮะด้านล่างนะครับผมก็เป็นแผ่นยางรองกันลื่นนะครับคุณภาพมากๆผมลองใช้มาแล้วต่อมาผมมาถึงพระเอกของเราแล้วนั่นก็คือไมค์ นะครับผมนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวของไมค์ FIFINE K หก เจ็ด ศูนย์ B นะครับผมอันนี้ก็สกรีนโลโก้มาพร้อมอันนี้เป็นปุ่ม volume นะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะจะเป็นไดอะเฟรมนะขนาดใหญ่ประมาณ สิบหกมิลลิเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดด้านล่างก็จะเป็นรูสำหรับเสียบ USB B นะฮะแล้วก็ไปยัง USB A แล้วก็ไปต่ออุปกรณ์อื่นๆ device อื่นๆนะครับผมในส่วนแค่ไมค์ส่วนตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวไมค์นะครับผมแล้วก็ตัวนี่นะฮะขาต่อนะฮะนี่คือในส่วนที่สองแล้วก็ในส่วนที่สามคือตัวนี้ครับเป็นแหวนเอามาล็อกสองส่วนเข้าด้วยกันก็ทั้งหมดจะมีสามส่วนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับไปต่อขาตั้งนะครับผมแล้วก็ในตัวไมค์ตัวเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นระบบรับเสียงแบบ cardioid หรือว่ารับเสียงเพียงด้านหน้าอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็อาจจะปิ่มๆด้านซ้ายด้านขวานิดหน่อยนะครับผมอ่านี่ก็กล่องเปล่านะฮะจะให้ดู packaging ว่ามันดีแบบไหนนะฮะไอ้ส่วนตรงนี้น่าจะขาดมาจากการขนส่งนะก็จะประมาณนี้แต่ว่าอยากจะขอติเรื่องตัวไมค์นะครับตอนห่อไมค์มาเนี่ยก็คือแบบว่าวางงี้มาโล่งๆเลยนะฮะวางในช่องเนี้ยช่องใส่ไมค์มาวางมาโล่งๆไม่มีพลาสติกคลุมไม่มีอะไรนอกจากโฟมกันกระแทกด้านบนมาเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องกันนิดหน่อยครับผมครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการต่อเอ่อต่อเชื่อมเข้ากับโน้ตบุ๊กของผมนะฮะอันนี้ก็จะทดลองเสียงในโน้ตบุ๊กก่อนแต่ผมจะมาลงรายละเอียดในตัวไมค์ก่อนแล้วกันนะฮะในส่วนของสายสายเชื่อมต่อนะครับผม USB B ไป USB A เนี่ยนะครับผมก็เชื่อมต่อได้โดยตรงโดยไม่ต้องลง driver อะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่ต้องมีแผ่น driver มาลงไม่ต้องเอ่อไปหาในเว็บแล้วก็ลง driver ให้ยุ่งยากนะครับผมก็คือเอ่อ plug and play ได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่นะฮะขาตั้งหนักฮะแน่นอนไม่ล้มง่ายๆแล้วก็ส่วนของอันนี้ก็หงายหน้าหงายหลังได้พอดีเลยนะฮะสุดๆไปเลยแบบนี้เลยนะครับผมหงายหน้าหงายหลังได้อิสระนะครับด้านหลังนะครับผมก็จะมีเป็นแจ็คนะฮะเป็นรูแจ็คขนาด สามจุดห้า สำหรับเอ่อมอนิเตอร์เสียงที่พูดนะฮะก็จะได้ยินแบบเรียลไทม์เลยอย่างเช่นพูดไปก็เสียงดังขึ้นมาเลยนะครับผมเวลาเสียบใช้งานเนี่ยนะครับผมก็จะมีไฟสถานะการแจ้งเตือนนะฮะเป็นสีน้ำเงินในกล้องอาจจะมองเป็นสีม่วงๆนะฮะแต่จริงๆเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นปุ่ม volume ที่ผมใช้เนี่ยก็จะปรับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้แหละฮะก็เสียงมันก็ดังชัดมากๆแล้วถามว่าเหมาะกับงานสไตล์แบบไหนนะฮะก็ตอบได้เลยว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเหมาะเกือบเกือบทุกสายงานนะที่เกี่ยวกับเสียงเอ่อ live stream นะฮะเอ่ออัดคลิปทำวิดีโอคอนเทนต์อะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นการคุยวิดีโอคอลคุยแชทคุยวิดีโออะไรกับเพื่อนนะฮะอัดเสียงต่างๆก็เรียกได้ว่าครบครันมากๆครับผมในราคานี้นะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นไดอะเฟรมขนาด สิบหกมิลลิเมตรที่พูดไปเมื่อตอนต้นนะครับผมเสียงเนี่ยรับได้ดีมากๆไกลมากๆนะครับผมไม่ต้องนั่งใกล้เลยมันทำ ASMR ได้ไหมเรียกได้ บอกได้เลยว่ามันทำได้นะครับผมแต่อาจไม่แบบอ่าเป็นแบบ omnidirectional ที่มันสามารถรับได้ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อเอาไปทำ ASMR นะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะไป test เสียงให้ฟังละกันนะฮะเดี๋ยวต่อไป ไป test บนโน้ตบุ๊กก่อนละกันแล้วก็ค่อยไปบนมือถือสมาร์ทโฟน Android นะครับผมไปเลยฮะเย้วู้
เอาเลยครับผมนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเสียงที่ท่านผู้ชมนะฮะได้ยินจากผมนั่นเองนะครับผม นะ เสียงเดี๋ยวผมลองตีไมค์ดูแล้วกัน นี่นะครับผมก็จะเป็นเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินนะฮะ ตอนนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นไมค์ FIFINE K หกเจ็ดศูนย์ B นะครับผม ที่ผมพูดเนี่ยระยะห่างประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะฮะไม่ได้ก้มอะไรมากนะครับผมไมค์ volume เปิดไปที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเสียงไมค์ นะฮะเสียงพูดก็จะประมาณนี้มาเดี๋ยวผมลองเงียบเสียงให้ท่านผู้ชมได้ ฟังเสียงรบกวนเสียงน้อยที่มันจะบูตขึ้นมามาดูกันว่ามันจะ ดังรบกวนมากไปไหมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมทั้ง เสียงที่พูดนะฮะแล้วก็เสียงน้อยเสียงรบกวนที่ท่านผู้ชมได้ยินก็ลองเอาไปประกอบพิจารณาในการเลือกซื้อกันดูนะฮะว่าชอบไหมอะไรยังไงในเรทราคาประมาณนี้แล้วก็เสียงคุณภาพประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวต่อไปไปเทสกันใน มือถือ Android กันครับผมไปเลยฮะเย้วู้
ครับผมต่อไปนะครับผมก็จะมา test ในมือถือ Android ของผมนะฮะว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้พูดใส่ไมค์นะอันนี้พูดใส่ไมค์กล้องอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวลองฟังเสียงกัน อ่าผมจะอัดเสียงนะครับผมโดยใช้ voice recorder นะครับบนมือถือเลยนะฮะไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็เสียงไมค์ตรงๆเลยที่ผมเชื่อมต่อเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสาย โอ ที จี นะครับผมแปลงจาก ยู เอส บี เอ ไป ยู เอส บี ซี นะครับผมเข้าสายชาร์จมือถือปกติของผมเนี่ยแหละนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผมเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นเสียงมาจากไมค์ FIFINE K หกเจ็ดศูนย์ B นะครับผมซึ่งตอนนี้กำลังอัดเสียงอยู่บนมือถือ Android นะครับผม FIFINE K หกเจ็ดศูนย์ B เนี่ยเสียงตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างก็ลองอพิจารณากันดูนะครับอันนี้ในส่วนของบนมือถือ Android นะก็เมื่อกี้เป็นบนโน้ตบุ๊กไปแล้ว นะครับผมระยะห่างประมาณเท่าเดิมฮะยี่สิบเซนติเมตร volume อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของไมค์นะครับผมเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ฮะในการพูดนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมลองเงียบแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ลองฟังเสียงน้อยเสียงรบกวนกันดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับเจ้าตัวไมค์ FIFINE K หกเจ็ดศูนย์ B ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกัน เย้วู้
ครับผมเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างเอาครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับเจ้าตัวไมค์ FIFINE นะครับผมตัวนี้นะ FIFINE K หกเจ็ดศูนย์ B นะครับผมสำหรับราคาค่าตัวมันที่ก็ไม่ได้แพงเกินไปไม่ได้ถูกเกินไป ราคาก็อยู่ใน range ของเอ่อระดับ mainstream นะครับที่กำลังจะเข้ามาลองใช้ลองสัมผัสไมโครโฟนคุณภาพดีนะครับอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะฮะบอกอยู่นะครับว่าต้นคลิปเนี่ยคือผมได้ใช้ทุนทรัพย์ตัวเองในการซื้อเพื่อมาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆของผมนั่นเองนะฮะราคานี่อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีความสุขมากนะฮะที่ได้มาทำคลิปอะไรแบบนี้ที่มันแบบดูเหมือนมีหลากหลายขั้นตอนในการทำนะก็ท้าทายสำหรับผมมากแล้วก็คนตัดต่อด้วยยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผมเจอกันคลิปต่อไปฮะบ๊ายบายเย้วู้สกดาวฟาว
So now I gotta say goodbye.